เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ด็อกเตอร์ Inlegend นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเกมที่ผมแบบเพิ่งโหลดมาเลยนะครับ แบบไม่รู้อะไรเลย ผมไปดู trailer มาแบบว่า โอ้โห เกมมันแบบ ภาพแบบถูก ถูกใจผมมากอะแบบ มันเป็นเกมในฝันที่ผมอยากเล่นมาตลอดเลย เกมภาพแบบนี้เลย แล้วแบบดนตรีแบบ โอ้โห เพราะมาก ผมที่แบบ ถ้าถ้าเกมมันดีนะครับ ผมอยากเล่นยาวๆเลยอะ เฮ้ย ผมลืมเปิดเสียง โอเค เปิดเสียงละ
But when you wanted to leave and go on to the next world,
อู้
your path was blocked by some unknown god?
Outlanders, your journey ends here.
โห
Who are you? The sustainer of heavenly principles. The arrogation of mankind ends now.
เฮ้ย โอ้อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย ทำไมเป็นแลดูน่าหนุกจัง Select คือ อ่า อ่า คืออะไรให้เลือกตัวละคร เราเป็น เราเป็นอะไรที่ชอบเราก็ต้องนี่ เราก็ตั้งชื่อว่า กบบ้องได้ปะ กบบ้องภาษาไทยอะ ได้ปะเอ้ย สวย ชื่อกบบ้องแล้วกัน ท่านกบบ้อง
Ether!
ลาก้อย โห เฮ้ย แอนิเมชันดีมาก ไอ้เหี้ย โอ้ย
Wait! Don't go! Give my brother back!
ไปเหมือนกัน
And just like that, the god took away my brother. Some kind of seal was cast upon me, and I lost my power. So whilst we used to cross world after world, we are now trapped here.
โอเค
How many years ago was it? I don't know. But I intend to find out. After I awoke, I was all alone. Right up until I met you two months ago.
Yeah, Paimon really owes you for that. Otherwise, Paimon likely would have drowned. So Paimon will do her best to be a great guide.
โอ้ย ภาพอย่างสวยอ่ะ ชอบภาพแบบเนี้ย
We should head off. Let's get going!
สุดยอดอ่ะ โหแล้วภาพเกมแบบอื้อหือ อย่างสุด ผมขอตั้งค่าอะไรนิดนึงกันนะ เออชื่อกบบ้อง คีย์บอร์ด full screen นั่นไงสามสิบ เอฟ พี เอส จริงด้วยถึงว่ามันกระตกอีเวนนี่แหละโห โหเราต้องไปไหนเนี่ย ใช้ scroll เมาส์เพื่อปรับ คลิกขวาหรือปุ่ม shift เพื่อทำการหลบ กดค้างเพื่อวิ่ง spacebar เพื่อกระโดดโอเคอันนี้พื้นฐานอยู่แล้ว คลิกเมาส์ซ้ายเพื่อโจมตี หุยหุยปุ๊บอือหืออือหืออือหือ ตีในน้ำตีในน้ำตีในน้ำเป็นไงล่ะฮ่าฮ่า ต้องไปหาคนนั้นล่ะ เดี๋ยวอุ้ยทำไมปรับค่าเยอะจังเลยรู้สึกว่า ไม่โอเคเท่าไหร่เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง เหมือนเดิมแหละ ไปเราไปเถอะ เฮ้ย โอ้มันปรับสูงโอ้โห อย่างกับ Black Desert แต่แบบรู้สึกภาพมันดีกว่า ดีกว่าในแบบว่าภาพมันเป็นการ์ตูนนะมันเหมือนอนิเมะอะ เลือก minimap minimap ปอปา ถูกละถูกเลยมั้ง ไม่ถูกดิ ที่มุมซ้ายมือบนของจอเพื่อเปิดเมนูแผนที่โลกขึ้น เลือกจุด teleport เป็นสถานที่โอเค เป็น กด M จุด teleport นี่เหรอ teleport อยู่ที่เดิมเออโอเค อุ้ยภาพแบบถูกใจมาก นึกว่าจะไอ้นี้ได้
いや、進めなそうだな。
เดินต่อไปไม่ได้แล้วซะแล้วงั้นก็ปีนขึ้นไปแล้วกัน
登っていくか。登るにはスタミナを使う。回復には時間が必要だ。
อืม
じゃあ、ルートを決めたら出発だ。目指すは
อ๋อ
七天神像。
อ๋อเข้าใจแล้ว
この世界にいる七柱の神のうち、どれを探してるんだ？
อย่า อุ้ย อืมอือหือเกม สุดยอด ชอบ ชอบเลยบอกเลยว่าถูกชะตามาก สุดยอดนะครับทุกคน ก็ถ้า part นี้ถูกใจนะครับถ้าเล่นแล้วสนุกก็จะมี part ต่อไปนะผมบอกเลยเกมนี้แบบ ผมมองว่า
あれが七天神像だぞ。
<laughs> พูดกี่ทีก็เหมือนเดิมอะ ชอบภาพมันมากเลย
神をかたどった像は七神の象徴としてこの大陸に点在してるんだ。
อ่าฮะ
七つの元素の神のうち、これは風を司るものだな。
เทพตัวนี้ควบคุมลมอ่าฮะ
お前の探してるのがこの風の神かどうかは知らないけど、風神の領地に連れてきたのにはちゃんとした理由が。
ต้องคลิกเมาส์ด้วย มีเหตุผลอยู่นะโอเค คนแปลกหน้าพุ่งมากับสายลมโอเค
ほら、言葉は歌となり、風と共に流れ、その中にきっとお兄さんの情報があると思うんだ。
ครับผม
もちろん神が答えてくれるかはやってみないとわからないけどな。よし、急ごう。
ครับ อุ้ยมีกระรอกด้วย เชีย โอ้อุ้ยเพลงประกอบแบบดีอ่ะดีมาก
そのまま泳げるぞ。
<laughs> บินได้ดิเราว่ายน้ำไปโอ้โหสุดยอด คลิกขวาอ๋อคลิกขวาเพื่อว่ายน้ำเร็ว นี่คือเซฟเทพแห่งสายลม อะไรเราจะมีพลังลมเหรอ เยลโล่ปลดล็อก ครับผม
どうだ、
เลเวลสองแล้ววะ
この世界の元素を感じたか？どうやらお前は心臓に触れるだけで風の元素力を手に入れられるみたいだな。
โอเค เราได้รับพลังของลม
この世界の人が力を得るにはお前みたいに簡単じゃないんだぞ。
มันเป็นไปได้มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ง่าย แบบเธอตอนนี้ แหล่งพลังงานพวกนี้คือ
うん、だってお前はこの世界の人じゃないからな。
เฮ้ยเราไม่ใช่คนจากโลกนี้ว่ะ
ここから西へ行くと自由の都、モンドに行けるんだ。
มุ่งหน้าไป ทางตะวันตก ก็จะไปถึงเมืองอิสรภาพ
モンドは風の都市で、七神の中で風神を祀ってるんだ。
ครับผม
心臓から力を得られるお前なら、そこで神の手がかりを入手できるかもな。
โอเค
それと、モンドには吟遊詩人がたくさんいるから、お兄さんの情報が手に入るか。よし、
โอเค
じゃあ行くか。この世界の元素は
สรุปเราต้องไปถามพวก
お前の祈りに応えた。いい兆しだとオイラは思うぞ。
ที่เป็นนักกวี ครับผม หุยตีเร็วขึ้น เป็นไงล่ะ กด E เพื่อใช้สกิลธาตุ โอ้ โอ้ดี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  กด E ค้าง E ค้างไหนอ๋อถ้ากดคลิกซ้ายค้าง ก็จะเป็นคอมโบมัน อ๋อ กด Q เพื่อใช้ท่าไม่ตาย
は
โอ้ เยเค
これは七天神像にもらった風元素の力だ。は
กด B เพื่อเก็บ เปิดช่องเก็บของ
あ、
มีดาบโง่ๆอันหนึ่ง
おいらもこんなかっこいい戦い方が。
เฮ้ย อะไรวะ เย็ด
なんだあ
ไอ้เหี้ย อะไรวะน่ะเย็ดอย่างเท่
れ。なんかでっかいやつが空
ตัวยังใหญ่
を飛んでるぞ。
มีอะไรใหญ่มากบินอยู่ท้องฟ้า
森の奥に行ったみたいだ。気をつけて進もう。
โอเค เข้าไปก็ระวังกันหน่อย โอเคครับ
はあ。
อันนี้มัน โอ้ ภาพสวยมาก สวยเวอร์ แนะนำการต่อสู้ การดูดซับลูกแก้วธาตุและอนุธาตุ สามารถเสริมพลังงานธาตุได้ การสร้างความเสียหายธาตุและการเอาชนะศัตรูนั้นล้วนทำให้เกิดลูกแก้วธาตุและอนุธาตุครับผม สัตว์ตัวเล็กเราฆ่าได้ปะวะ มานี่ ไม่ได้ อุ้ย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 เฮ้ย สมจริงขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห ไอ้เหี้ย ได้นะ ชอบ บอกเลยว่าชอบมาก สุดยอด สุดยอด
お、見ろよあれ。
เชี่ย อุ้ยอย่างเท
怖がらないで。
่
安心して。僕は帰ってきたよ。
あいつドラゴンと話してる？
ああ、誰？
teleport หายไปละ ตาน่ารักเวอร์
危なかった。
เกือบไปแล้ว
吹き飛ばされるところだっ
เกือบจะโดนพัดไปซะแล้ว ครับผม
た。お前の髪を掴んでおいて助かったぜ。
ครับผม
さっきは何？絶対あのドラゴンと話してたやつが関係してるよな。
คุยกับมังกรในเรื่องปกติกันเหรอ
普通じゃないよな。
ん？なんだあれ。
นั่นคืออะไรน่ะ ไม่รู้เหมือนกันสินะ ไปดูดิ
あの石、赤く光ってる？
ครับ
近くで見てみようぜ。
โอเค เราไปดูใกล้ๆกันเถอะ
気をつけろ。嫌な感じがする。こんな石、見たことない。危ないってことだけはわかるな。
โอเค มันอันตรายมาก
とりあえず回収しておくか。よし、回収完了。
ครับผม จะออกไปไหนอะ เราก็อยู่ที่ไม่ใช่เหรอ แรงการผจญภัยเป็นแรงสาม กด V เพื่อติดตาม
ねえ、あんた待ちなさい。風神のご加護があらんこと。私はセピロス騎士団の偵察騎士アンバーよ。あんたモンドの人じゃないよね。身分の証明はできる？
落ち着いて、怪しいものじゃないんだ。
怪しい人はみんなそう言うわ。
<laughs> สวัสดีฉันชื่อกบอง
ここら辺の地域じゃ珍しい名前ね。
<laughs> ใช่ จะใช่ได้ไงเรา
それからそのマスコットは何なの？
เป็นอาหารฉุกเฉิน
全然違う。マスコット以下じゃないか。
<laughs>
とにかく旅人よね。近頃モンド城の周辺で大きな竜が出没して、そうだ、ここからモンドまでそう遠くもないし。
ครับผม พาผมไปเมืองหน่อยนะครับ
え、任務があって城を出たんじゃないのか？
もちろん任務もあるわ。でも安心し、それに怪しいものを放っておくわけにもいかないからね。あ、あ、ごめん。優秀な騎士にあるまじき言動だったね。
ครับผม
謝るよ。えー、っと、見知らぬ、その
อุ้ยครับ
ぎこちない。
騎士団ガイドで決められた言葉に不満でもあるの？
ดูสนใจเนาะ <laughs>
任せて。
ก็ดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆเนาะ ได้รับ แอมเบอร์ แล้วทำไมกูขยับไม่ได้ อ๋อ เปลี่ยนตัว กด R เพื่อเข้าออกโหมดการเล็ง เพื่อเล็ง กด I ครั้งเพื่อออกจากโหมดเล็ง คลิกเมาส์ซ้ายระหว่างกัน
ねえ、得体の知れない旅人さん。
อ๋อ
何しにモンドへ？
โอเค รู้เรื่อง
こいつは遠い遠い旅の途中で兄と離れ離れになってな。オイラはこいつと一緒にその兄を探してるんだ。
へえ、家族を探してるのね。うん。
สีเพื่อผมตั้งตัวละคร แล้ว เปลี่ยน โอเค อีกสักหน่อยกลายเป็นเทพทูเชื่อปะ
そうだ、今請け負ってる任務が片付い
อันนี้คืออะไรอ๋อ
そういえば任務って何なんだ？
簡単よ。見ればわかるわ。
あ、ヒルチャール？
逃がさないで。
อย่าให้พวกมันเห็นแต่กูวิ่งเข้าไป
最近荒野の化け物が城に近づいてきてるの。今回の任務はその巣の掃除よ。
อุ้ยลืมปิดเสียงเฟซครับขอโทษครับ โอเคปิดเสียงเฟซเรียบร้อย ปึ๊ดปึ๊ดนี่ เอาลมไปกินเอาพลังลมไปกินเลยปึ๊ด ตายแน่ อ้าว อยากอยู่ข้างบนเหรอเรียบร้อย อีกนัดนึงเออนี่แหละ
楽勝楽勝。でもあんたも戦えるなんて思わなかった。
เรื่องเกลือกล้วย ครับ
支援ありがとう。
คิดว่าเราไม่มีความสามารถซะงั้น
ねえ、戦ってどう思った？
ก็ก็เหนื่อยอยู่นะ
なんでこんなところにヒルチャールが現れるんだ？こういうやつらは普通、都市から離れたところに巣を。
そうね、本来だったら荒野にいるはずね。
อืม นึกถึง Goblin Slayer เลย
でも最近
<laughs> คุยแบบนี้
風魔竜が頻繁に出現するようになって、キャラバンのルートに影響があったの。
อืม
暴風が発生するたびに怪我人も多数出るし。
だからこいつらの活動範囲もだんだんし。
そう。でも今日また一つ巣を片付けられたから
ครับผม
進展はあったわ。さあ、私についてきて。真面目で優秀な騎士が。
เราจะเข้าเมืองอย่างปลอดภัย การโจมตีธาตุไฟบางทีจะทำให้สิ่งมีชีวิตติดธาตุได้ โดยในตอนที่ธาตุไฟประสานกับธาตุอื่นๆยังสามารถทำให้เกิดปฏิกิริยาของธาตุได้อีก ครับ อ้าวมันคืออะไรวะ เซตสองอันเพิ่มพลังชีวิตสูงสุด โอเค เป็น add-on มั้ง ได้เปรียบเทียบอะนะ ให้ดูเลย ครับอันนั้นรู้ละ ต้องเข้าเมืองแล้วใช่ไหม ตกจากที่สูงเป็นไรไหมเนี่ย อ้าวปลดล็อกเฉยๆโถ่ โอเคเดินไปแหละ <laughs> นึกว่าจะ teleport ไปได้
なんだあれ。
กินอะไรตรงนั้นอ่ะหอมจัง
冒険者協会のサバイバルのプロとは私のことよ。
次は何つくん？君たちも冒険者な。
ครับ
通りすがりの旅人だよ。
旅人さんね。私はリン。腹が減っては冒険ができぬ。
ครับ
ピクニッ
แดกให้อิ่มนะ
ク。オイラも大好き。オイラの仲間も料理が得意だぞ。そうだろ？
ฉันก็ฉันก็ชอบทำอาหารเหมือนกัน
おお、鍋の準備はできてるから腕前を見せて。こうやって切磋琢磨しながら料理で、キノコと肉が桶に入っているから。
ครับลองทำอะไรสักอย่างไม่ได้อ่าน <laughs> เออของมีทำไมน่ากลัวเนี่ยต้องเก็บแอปเปิลกันไม่ใช่เหรอปรุงอาหารวัตถุดิบไม่พอปรุงอาหารจะต้องมีเห็ดซึ่งเห็ดต้องไปหา
冒険ができないのよ。
เจอแล้วโอ้เจอเยอะด้วยเก็บไปเยอะแล้วกันเดี๋ยวไม่อิ่มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อต้องกดตรงไหนวะเนี่ยเชื่อแล้วเนี่ยทำไมดิเออนี่โอเคอ๋อเข้าใจละพืชใบที่ใบที่มีส่วนทำให้เย็นครับอ๋อเจอเด็กชายอ่ะครับเหมือนกับพ่อจ้าเด็กคนนี้น่าสงสัยเนี่ยพ่อไปไหนอะครับยินดีต้อนรับ เสียงซาวอย่างกับคนเยอะ เห็นมันเดินอยู่สองสามคน เป็นเมืองที่สวย สวยแบบ อืม สวยมาก
改めて紹介させてもらうわ。
ฉันขอแนะนำอย่างเป็นทางการ
風とタンポポの牧歌の城、
เมืองกวีแห่งลมและทุ่งดอกแทนดิไลออน
自由の都、
เมืองหลวงแห่งอิสรภาพ
セピロス騎士団に守られてやってきた旅人さんたち、
เหล่านักเดินทางภายใต้การคุ้มครองอัศวินแห่ง
モンドへようこそ。
ฟาวันฟาวันนิยูสอะไรของสักอย่าง ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ เมือง
やっと野宿しないで済むな。でも
ในสุดไม่ต้องนอนในป่าเขาแล้ว
城内のみんなは
แต่ว่าเหล่าผู้คนในเมืองนี้ทำไมดูไม่มีชีวิตชีวา
あまり元気。
最近
อะไรเลย ใช่
みんな風魔竜の件で頭を悩ませてるからね。
โอเค ทุกคนกังวล
でもジンさんがいればきっと全てうまくいく。
ジンさん？
セピロス騎士団の代理団長ジン・ジンさんが一緒なら風魔竜レベルの災害でもきっと打ち勝てるはず。そうだ、一緒に騎士団本部へ行く前にあなたに渡したいものがあるの。
เจนส์ ปรึกษา เอ้ย จะมอบของขวัญให้แกกบบ้องเหรอ
さっき一緒にヒルチャールの巣を片付けてくれたお礼だよ。
ครับผม จะให้อะไรเอ่ย
おいおい、オイラには。
えー、っとパイモンちゃんには使えないものだからね。でも今夜はモンド名物の人参とお肉のハニーソテーをご馳走してあげる。
ตอนเย็นเชิญเธอไปกินเนื้อ อบแครอทราดซอสน้ำผึ้งครับ
人参とお肉の。
とにかく私についてきて。
โอเค เราจะไปส่วนที่สูงที่สุดของเมืองกัน เอาละครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ คลิปหนึ่งนี่ก็โอ้ยยาวมากเลยนะครับ จริงๆยังไม่หมดนะครับ ผมก็เลยตัดออกไปก่อน เพราะว่าเวลามันนานมาก เป็นชั่วโมงเลยนะครับ เล่นแบบว่าลืมเวลามากเลย <laughs> นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปซะนานเลยนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> ก็ตอนนี้ผู้ติดตาม หกร้อย คนก็นะครับ รู้สึกมีกำลังใจนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ทำให้ผมมาถึงจุดๆนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนช่วยสนับสนุนผมต่อไปเรื่อยๆนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับ นี่ผมก็เพิ่งกลับมาทำคลิปก็เลย พูดคุยไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะเป็นอาการเขินนะครับ ไม่ได้ไม่ได้อัดคลิปนานนะครับ ต้องขออภัยในมันที่นี้ด้วยนะครับ ก็ มีเรื่องจะฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย